ห้าร้อย
ลำละห้าร้อย
พอดีไงห้าร้อย
แล้วแล้วนี่อะไร
กี่ลำอ่ะ
สามลำ
สามลำ
นี่อะไร
นี่คือข้าว
เออ
สวัสดีครับ
ไ
ไกด์สามคนนะครับ
ไกด์
ไกด์สามคนนะครับ
อุ้ย
ว้าว
ไม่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 อ๋ออันเลือก เราใช่ป่ะ
นี่คือถ้ำน้ำลอดนะครับ
อันนี้คือถ้ำที่หนึ่งนะคะเขาเรียกว่าถ้ำเสาหิน เราจะเดินทางไปทั้งหมดสามถ้ำนะคะ
ระวังหัวด้วยนะครับ
ทางขึ้น
ด้านบนนี้จะเป็นหินผ้าม่านนะครับ หินผ้าม่านครับนี่ครับด้านบน
อ๋อนี่
หินผ้าม่านก็เป็นลักษณะมันก็จะคล้ายๆผ้าม่านนะคะ
ใช่ครับจะมี
ถูกว่ะ
รูปร่างบางครับ
อืม โอเค
หัวช้างอ๋อนี่นะ
นี่ค่ะ
นี่หัวช้าง
อันนี้หินหัวช้าง นี่หินหัวช้างข้างล่างเนี่ยวันเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อ มันดูเป็นหัวช้าง
เออ แล้วก็ข้างบน
ข้างบนนี้จะอยู่ตรงนี้ครับ
ระวังหัวด้วย
ค่ะ
อันนี้ต่อเลยครับ
นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นหินหัวช้างนะคะ
ส่วนนี้จะเป็นหินน้ำไหลนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นหินน้ำไหล
น้ำไหล
อันนี้หินน้ำไหล
หินน้ำไหล
เวลาฝนตกจะมีน้ำไหลลงมา
นี่จะเป็นหินหัวนกอินทรีนะครับ
อ่ะส่องให้หน่อยส่องให้หน่อย
เหมือนจริงเนาะ
ส่องไฟหน่อย
แล้วทางโน้นน่ะตรงข้ามอินทรีอะไรลูกตรงนั้นน่ะ
อืม
อ๋อ นี่ไม่มีครับทำ
ข้างใน ยังยังไม่มีชื่อ
ตรงนี้ใช่ไหมคะหัวนกอินทรีคือ
ยังไม่มีชื่อ
เหรอ
นี้ใช่ไหมคะ
เหมือนเหมือนเหมือนพ่อแม่ลูกเนาะอยู่รวมกันตรง
เนี่ย
ส่วนนี้จะเป็นหินช้างนะฮะอันนี้จะเป็นช้างตัวใหญ่เลยนะครับ
นั้นน่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นรูปร่างช้าง
อืม
อันนี้เหมือนตับนกอินทรี อันนี้เหมือนเต่าค่ะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็เหมือนช้าง
อืม
อืม
โอเค
ข้าง
ส่วนทางนี้จะเป็นหลุมยุบนะครับ เกิดจากแผ่นดินไหวสมัยก่อนนะครับ
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้
หลุมยุบ
อันนี้คือเสาหิน
แต่ ส่วนด้านนี้จะเป็นเสาหินนะครับ
ถ้ำที่หนึ่งถ้ำเสาหิน
โอ้
เป็นไฮไลท์ของถ้ำที่หนึ่ง
เนาะ
อุ้ยทำไมสูงจัง
สวยเนาะ
ยี่สิบเอ็ดเมตร
ยี่สิบเอ็ดเมตร
เก็บภาพไว้วุฒ
เหรอ ถ้ามีไฟฉายไหมฉายไปข้างบนหน่อยสิ โอ้
เนี่ยครับรอยต่อของหินงอกหินย้อยจะอยู่ตรงนี้นะครับ
เออ
โอเคสวยมาก
ครับ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้จะเป็นหินป๊อปคอร์นหรือว่าหินบล็อกโคลีนะครับ
อ๋อป๊อปคอร์น
อันนี้หินอะไรนะหินป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นหรือว่าบล็อกโคลีนะครับ
อันนี้จะเป็นหินป๊อปคอร์นนะคะสังเกตดูมันจะเหมือนกับป๊อปคอร์นนะคะ
อ่า ไกลมีชื่อหนึ่งหินโรงหนัง
หินโรงหนังโอเค
หินโรงหนัง
แล้วก็ป๊อปคอร์นมาทีหลัง
โอเค
หินในถ้ำนี้เราห้ามจับนะครับ
ทำมีทุกถ้ำ ป๊อปคอร์นหรือกระดำ
กระหล่ำเออจะ
ค่ะกระเทียมค่ะใช่
โอ้ยหินรากฟัน
ระวังครับระวัง
โอ้ เหมือนฟันจริงๆเนาะ
ไหนหินรากฟัน
นี่หินรากฟันอยู่ด้านหลังนะครับ
วันนี่หินรากฟัน
รากฟันอ่ะโอ้รากฟันลึกมาก
เนี่ยหินรากฟันนะครับ
ถ้ำที่หนึ่งคือว่าอากาศดีแล้วก็
อันนี้คือหินรากฟันนะคะลักษณะมันจะเหมือนรากฟันก็คือมองจากข้างล่างเอ่อข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ
แล้วก็เดินเย็นสบายกว้าง อากาศถ้ำที่สองจะมีคนใดขึ้นจะมามีประมาณสองถ้ำ
เหมือนรากฟัน
สวยงามมากเลยอ่ะ
สวยงามมาก
ย้อยสวยมากนะครับ
สวยงามมากค่ะ Amazing จริงเนี่ย
ส่วนนี้จะเป็นหินกบนะครับ
อันนี้ก็ช้างค่ะ อะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นหินกบนะครับ
อ๋อหินกบ
อ๋อนี่ไง
อ๋อไม่หินกบ
นี่เหมือนกบเลยอ่ะ
นี่หินกบ
เออเหมือนกบเหมือนกบ เออ
ขากลับแต่อันนี้เหมือนของช้างนะเหมือนช้าง
อืมใช่หัวหัวช้าง
ส่วนอันนี้จะเป็นหินหัวหนุมานนะครับหรือว่าหัวลิงนะครับ
ไหน
นั่นไง
ใช่ใช่อันนี้แหละที่ดูเนื้อเสือเนี่ย
แล้วข้างหลังก็จะนั่งเรือ
ผ่านมา
ไหน
นั่นนะหันมาน
ถ้าไม่ขึ้นข้ามค่ะถ้าขึ้นข้ามก็ต้องขึ้นถ้ำที่สอง
อันนี้หินกบเหรอเนี่ย
อันนี้อันนี้หินกบอันนี้หินกบค่ะ
ก่อนค่ะ ถ้าไม่ขึ้นก็นั่งเรือค่ะ
ใช่
แล้วก็
อันนี้คือ
ถ้า
หนุมาน
หินกบนะคะ
ถ้ามองไปตรงนี้จะเป็นเหมือนหิน
ค่ะอันนู้นหัว
รูปช้าง
เหมือนม้า
หนุมานเห็นไหม
แล้วก็ต่อไป
เนาะข้างบนนู่นน่ะ
กระบองค่ะ
ก็จะเป็นหินหัวหนุมาน
วุด วุดเอาโทรศัพท์ส่องไปที่ลูกข้างบนนู่นน่ะ
เหมือนเหมือนอันนี้เหมือนหนุมานจริง
เออ
เหมือนขาม้าเนาะ
หนุมานใช่
ใช่ ใช่ใช่
ก็
เหมือนมีกระบี่
อยู่ที่เราใช้จินตนาการเอานะครับ
ไอ้ข้างบนหินอะไรเอ่ย อันเนี้ยค่ะ หินอะไร
อันนี้จะเป็นหินย้อยครับ
อ๋อหินย้อย
อันนี้
อุ้ยแต่มองเข้าไปโอ้โหทำไมมันสูงจังเลย
ของค้างคาว
อ๋อ รังค้างคาว อุ้ยแต่มันสูงมากเลยนะ
อ๋อ สมัยก่อนเขามาจาก อ่าแถวหัวล่างพวกนี้เขามาจากด้านนอกเขามาอยู่อาศัยอยู่เขาก็มาเจอครับ
อุ้ยแต่มันเป็นเป็นถ้ำที่ไม่อับเลยนะมันโปร่ง
เนอะมันเหมือนมีลม
ใช่
มีลมผ่าน
เออมีไม้ ตีเป็นแผ่นกระดานให้เราเดินข้ามได้นะคะ เดินสะดวก
น้ำจะลง
พอพอพอตรงบนเหมือนท้องฟ้า
น้ำหยดลงมา
แต่นี่แค่เป็นเหมือนถ้ำนะละ เหมือนท้องฟ้า
อันนี้จะเป็นหินย้อยที่ย้อยลงนะครับ
หยดมาเรื่อยๆนะ
ใช่ครับหยดลงมาเรื่อยๆครับ
หินย้อยโอเค
หนึ่งปีขึ้นได้ครึ่งมิลค่ะ
สวย
ค่ะครึ่งมิลครึ่งมิลแต่ละปีค่ะ
ใช่ครับเป็น ถ้ำที่สูงแต่จุดที่สองนี่จะเป็นอ่ามันจะอัดในอัดนะครับเพราะมันเพดาน
ปีละมี
พื้นที่มันสูงกว่าที่นี่
ท้องฟ้าแต่เป็น
สูงสูงกี่เมตร
ต้องภาพจำลอง
ผนัง
ห้าสิบเมตรนะ
เออถ้ามองไปมองมาก็เหมือนท้องฟ้าจำลองนะ
ค่ะ
เออมีเมฆมีมีเมฆ มีเมฆมี มีเมฆ
อันนี้ก็หินจานบินนะคะ
หินอะไรนะคะ
จานบินค่ะ
อ๋อหินจานบินโอ้
อ๋อนี่เหรอ
ค่ะ
เออเหมือนจานบินเนาะ เออ
ถ้ำที่สามก็ต้องมีลอดถ้ำลงไปค่ะ เจ้าของคลิปเขาจอดแล้วก็อยากขึ้นถ้ำที่สามก็
อันนี้คืออันนี้คืออะไรคะ
อันนี้กบสองตัวครับ
กบน้อย น้ำเข้ามาไหมเนี่ย อันนี้เป็นทานน้ำไหม
ตอน ถ้าเกิดหน้าฝนตก
มีน้ำ
ขึ้นไหม
ค่ะขึ้นค่ะ
ถึงไหนนี่เลยเหรอ
ถึงถึงเนี่ยค่ะ
นี่นะโอ้
ไปไม่ได้ต้องมาหน้านี้
ไม่ ค่ะค่ะ
เราโชค
ไล่ค่ะไล่เคคำหนึ่งคำเดียวค่ะ มีค่ะมีตลอดมีน้ำอ่ะ
อุ้ยปลาเยอะมากเลย
เยอะค่ะ
อันนี้อันนี้ด่านที่เท่าไหร่นะป้า
อันไหนคะ
อันนี้ขึ้นที่
อันนี้เป็นถ้ำที่สองค่ะ
อ๋อถ้ำที่สอง
ค่ะ
ทางที่สองในทางขึ้นลาดชันเนี่ยเลย
เป็นถ้ำตุ๊กตาค่ะ
ถ้ำตุ๊กตาเหรอ อ๋อทางขึ้นลาดชัน
เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนไหม
เป็นบันไดไม้
เปลี่ยนหมดเลยนะ
เมื่อก่อนขึ้นไหลบ้านไหลดิน
ยังไงนะ
บ้านไหลไม่ไผ่ค่ะ
อ๋อ
บ้านไหล
บันไดไม้ไผ่ ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วนี่สะดวกขึ้นนะ
ค่ะ ขอที่ข้าม
จะเป็นดอกฝิ่นดอกกุหลาบครับ
เอออันนี้อันนี้คล้ายคล้าย
ดอกไม้ข้ามค่ะ
อันนี้ก็เหมือนช้าง
อันนี้ดอกไม้ข้าม
อืม
นี่จะเป็นทำนกหินปูนนะครับ ข้าง นี่นะครับ
อันนี้ทำขึ้นมาเนี่ยหรือธรรมชาติ
อันนี้ธรรมชาติครับเกิดจากการซ่อของหินปูนนะครับ
เป็นชั้นๆที่ธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติครับ
แล้วมันมีน้ำตกมาไหมเนี่ย
มีครับหน้าฝนนะครับ
อ๋อ หน้าฝนมีน้ำตก
อันนี้จะเป็นพระ พระ เป็นโค้ง อันนี้จะเป็นเหมือนนาขั้นบันไดนะครับ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้ภาพวาดสมัยโบราณแต่ตอนนี้มันจางแล้ว
ภาพวาดสมัยโบราณ
ใช่ครับ
เออคอสตัวท้ายไปเถอะน่ะ
เดี๋ยวตรงไหน
จะอยู่ตรงนี้ครับ
นี่แม่อากาศ
อันนี้ภาพมันจางอ่ะเนี่ยสามารถดูภาพเต็มได้ตรงจากตรงนี้
อ๋อ ไปไหน
เป็นภาพกวางเนาะ
ใช่
ใกล้ๆมองไม่เห็น
จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับจะเป็นเงา
ถ้ามองไกลๆที่เป็นสีเนี่ยนะอืม
รูปร่างคล้ายๆหอย
เออ
โอ้ยขึ้นมาสูงเรื่อยๆนะ
จุดนี้จะหายใจลำบาก
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นถ้ำที่สองนะคะตั้งชื่อเป็นถ้ำตุ๊กตา
ตุ๊กตาอยู่ข้างบนนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวไปอีกอึดใจนึงแล้วก็จะเห็นตุ๊กตานะคะ
ขอเสื้อมาด้วย
ร้อนนี่
เนาะ
ขอเสื้อ
เออ กระเป๋าเธอสะพายไว้เออ
พี่การไหวไหมพี่การ
ไว้ค่ะสู้สู้ค่ะลูก
หกเจ็ดสู้สู้
เสื้อเสื้อหายใช่ไหมเป็นคนต่อ
อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือ เออแล้วทำไมมีสายอะไรเนี่ย
สายชิมค่ะ
อ๋อสายสิญจน์ทำบุญถ้ำใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นดอกไม้ถ้ำหรือถ้ำตุ๊กตานะครับ อันนี้จะรูปร่างคล้ายเสือนะครับ
อุ้ยอ้วนสวย
ใช่นี่เหมือนเสือเลย
อันนี้จะคล้ายๆเสือ
อันนี้คือดอกไม้ถ้ำนะคะ
ครับดอกไม้ถ้ำหรือว่าถ้ำตุ๊กตานะครับ อันนี้จะเป็นไก่นะครับ
เออ
ไก่แจ้
ใช่ไก่แจ้
ใช่เหมือน
โอ้โหสวยมากเลย มี
อันนี้จะเป็นเหมือนกับภาพปั้นรูปปั้น ด้านบนเนี่ยครับเป็นคล้ายๆรูปปั้น
ไม่เอาสิเดี๋ยวพึ่งกันไม่ได้ ลงไปทั้งคู่
ใครมองเห็นอะไรก็ลองจินตนาการ
ใช่ ต้องใช้จินตนาการเอานะครับ
อ่าฮะ อาจจะเห็นเป็นรูปนก รูปคน รูปไก่
ดูดิ
เนี่ยนมสาว
เหมือนหรือเปล่า
ท่านนี่นมสาว
น้องสาวอยู่นู่น
นี่นมสาวนี่นมสาว
ซูมเข้าไปนมสาว
นมสาวนมสาว
สาว
สาว
ไอ้แล้วไหนน้องคนแก่
นี่นมคนแก่ป่ะ
อันนี้อันนี้ตูดตูดนภัน นี่นมคนแก่
ไหน
เอาไปทางนู้น
เดี๋ยวนะเขาเหมือนนะ เออเหมือนว่า
นี่หนวดปลาหมึก
อืม
เหมือน
ระวังนะมีนี่นะ
นี่จระเข้อยู่นี่คะ
เริ่มเริ่ม
หินจระเข้อยู่ตรงนี้นะคะ
เริ่มเสียงดังแล้วเว้ย
เออ
เริ่มเสียงดังแล้ว
เสียงมาแล้ว
มาถ่ายด้านบนนี้
เออดีนี่
ค่ะ
อ๋อ
หินจระเข้ค่ะ รูปร่างเหมือนจระเข้เห็นฟันจระเข้ด้วยนะคะ
อ๋อส่วนตอนนี้จะเป็นหินงูนะครับ
ไหน
ไหนคะ
งู
งูอ๋องูกำลังจะเลื้อยลงมาฉกใช่ไหม
โอ้โหแจ้แล้วเหรอมีตาหันตัวไว้เลย
ไหนไหน
งูงูงู
งูอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่ะงูอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้
ตรงนี้กับตรงนี้ครับมีสองตัว
ที่
โอ้โหถูกต้องแหมนึกว่าถ้าตัวนั้นไม่ใช่งูเลยยุ่งเลย
เหมือนงูกำลังจะลงมาฉก มา ได้ตามเลยค่ะ
นี่จะเป็นพวกที่นกเข้ามาอยู่แล้วก็มันจะ ไฟ
อันนี้แน่น
ว่าน้ำจากด้านบนนี้จะเป็นน้ำมูลจากบนภูเขาครับ เดี๋ยวระวังนะ
และนี่แคบนิดนึงนะคะ คนอ้วนขยาวท้องนะคะ
เองอะไร
ตรงนี้นะครับเป็นระวังจะลื่นนะครับ
โอ้ถ้าไม่ขึ้นมานี่เสียดายแย่เลยเนาะ
เนาะ กระเป๋า
ทางแคบทางแคบ
ตูไปโดน
เป็นไร
ตัวใหญ่
นี่จะเป็นน้ำปูนนะครับ แต่เป็นน้ำใสครับแต่
อ๋อน้ำหินปูน
ตอน
ตอนนี้คืออะไรคะตอน
แต่กองปูนครับ เดือนที่แล้วนี่น้ำยังเต็มเลยนะครับเต็มแอ่ง ตอนนี้น้ำมันเริ่มจะแห้งแล้ว
โอ้ใสใสเนาะ
ใสครับแต่กิน
อันนี้
อุ้ยอันนี้เหมือนนิ้วมือชี้ขึ้นไปข้างบนเนาะเนี่ย
นิ้วนิ้วอะไร นิ้วอะไร
อืม
นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
อันนี้ยกแขนน้ำไม่ไหลมันแห้งมันก็เลยระยิบระยับ
แต่น้ำมันใสแสดงว่าน้ำมันอันนี้เนาะมันไหลลงนี้นะ
หินปูน
อ๋อ น้ำใสมากเลยเนาะ อืมมีน้ำหยดด้วย เป็นน้ำเลย
ขึ้นกับลงคนละอันนี้เนี่ย
สามคนนะครับ สามคนพี่น้อง แพหนึ่งสามคนสองแพสองคนนะครับ
อ่ะสามคนไปกับน้องชาย สองคนไปกับผู้หญิง ชายทางไหนก็ยกมือ ตายแล้วตลอดไม่ทันเลยอ่ะ ไม่ทัน ปลาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ปลาเยอะมากท่ามกลางความมืดก็มีปลา
เห็นไหมว่าเห็นปลา
อืม
ไปได้เนอะมันไม่ได้ขายอยู่ดี
ตอนนี้กำลังจะออกจากถ้ำ
โอ้
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากถ้ำที่สอง เห็นแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์แล้ว
เอ๊ะมีเสียงอ๋อน้ำตก
ตกตรงนี้ ปลาพวง พอฝาบ้านห้องห้องของพี่อ่ะ บ้านห้องห้องของพี่อ่ะ
ปลาเยอะมากปลา
อันนี้เขาเขาเรียกว่าขี้นกนางแอ่นนะคะดำ
ถ้ำที่สามใช่ไหม
ลึกสุดก็ประมาณหกอะครับ
เนี่ยมันปลาบ้านเรา
นี่เหรอ
เออ
ว่าจริงอ่ะ
บ้านหนูเรียก
เฮ้ยมันกินไม่ได้นะ
กินได้กินได้บ้านหนูก็เป็นลาบ
เห็นครับ โอ้โหวิ่งตามเรือเลยเว้ย
ได้ยินไหม
ได้เอา
นิคม
โอ้เสียง
ไปกล้องแล้วพ่อมา
อืม
ตายด้วย